สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะน้องอุ๋งอิ๋งมาฮอดแล้ว อุ้ยวันนี้ใส่ชุดน่ารักมากนี่ใส่ชุดน่ารักค่ะพี่น้อง เบิ่งให้เบิ่งนี่
สว่างคาตาดิ
พจมานสว่างคาตา เอ๊ะเมื่อกี้เพิ่งไปเปลี่ยนชุดนี้มาเอง
เพิ่นแต่บ่ายสองข้าว
เมื่อกี้ใส่ชุดนี้
ข้าวน้ำหอม
หมอนน่ะ
ทะลุเป้าเลยบ่เคยได้ฮอด5,000เลยเดียว
น่ารัก
เอ้ยนี่เพิ่นก็เขาบ่ถึงจักเทื่อมื้อนี้ถึงแล้วนี่ สามเทื่อบ่เคยถึงนี่มาถึงตัวน้องแล้วครับเพิ่นพอ FC คนนี้นะครับ ลืมถามชื่อเพิ่น
ลูกหันหน้ามานี่ด้วยนะ ถ่ายยายๆหน่อย
น้ำตาไหลแล้ว
ดีใจ
หายแล้วมาหอด
แม่ FC
มาหาแล้วแม่
ปลื้มใจค่ะ
จะโดนแล้วลูก
บอก
มื้อนี้ได้ถ่ายรูปได้ใกล้น้องแล้ว ซึ่งใจหลาย
บ่ฝันว่าสิได้พ่อ
โอ้ ได้พอแล้ว ได้เห็นแล้ว โอ้ดีใจห้องไห้เลยพี่น้อง
นี่เลยที่ร่วมกับกันไว้ครับ
ตื่นแล้วก็มา
ดีใจหลาย
รอขนาดเลยเสียก่อนเรื่องนี้
ได้ของฝาก เอาเสือมาให้เสือ
คันสามมือนี่แม่นี่แม่ขายได้มือละ3,000เด้อลูกแม่สิไปหาที่บางปะกง
ครับ
ได้อีหลีพนนบ่เคยขายบอกข้าวได้ฮอด5,000ก็ได้
เอ้ย
สามมือนี้ได้อีหลีก็เลยบอกแฟนมาพาไปหาเนี่ยเด้อเขาไปเบิ่งก็บ่ได้แล้วจ้าเป็นคนที่เห็นคนหลายเราเป็นลมแต่ว่าขอแค่ได้ไม่เห็นน้อง
ครับ
แต่ว่าเบิ่งนี่เบิ่งตลอดตื่นมาตีหนึ่งตีสองก็เบิ่งว่าแต่ได้เบิ่งจ้ะคนมาก ตะกี้เบิ่งหมอลำบ่เป็นมาเบิ่งเป็นยอดอุ๋งอิ๋งจ้ะ
ครับ เอาดีใจน้ำดีใจน้ำครับ
ดีใจดีใจ เนี่ยแหละพี่น้องมีพ่อพ่อแม่แม่คนหักคนแพงหักหอมอีหลาค่ะ บ้านขอให้สามมือขายได้ยอด5,000เพิ่นก็ขายได้อีหลีพี่น้องขายมะพร้าว
เห็นคนหลายก็เป็นลม
ครับ
คนหลายดี
อยู่ใส่ขายของอยู่หม้องไหนครับ
ขายอยู่อันตรงโรงพักแสนภูดาษนะจ้ะขายอยู่ข้างทาง แต่ว่าขาย
ได้ฮอด5,000มาติ
แม่นจ้ะคือบ่เคยขายได้ตั้งแต่ปีใหม่มา
แต่นิดเนาะ
เงื่อนหลายพอนนอันเคยขายได้มื้อละพันกว่าบาท800 บัดนี้อันเบิ่งในเฟซเนาะว่าอุ๋งอิงสิมาเล่นอยู่
ครับ
บางปะกงก็เลยว่าอุ๋งอิงคันแม่มีบุญแท้อุ๋งอิงให้แม่ขายของได้มื้อละ3,000เด้อลูกสามมื้อนี่แม่สิไปหาอุ๋งอิง ก็เลยได้อีหลีพอนนบ่เคยได้ก็เลยได้
ครับ
สามมื้อแล้วมื้อเนี่ยเมิดตั้งแต่บ่ายสองบ่เคยมี
ป้า
จ้า
ด
ปกติซุมื้อ6 โมงบ่ทันได้เก็บร้านก็ยังบ่เบิดจ้ะ
ครับ
มื้อนี้จนได้ว่าได้ซุกไว้ให้น้อง
ครับ
อีหลีบ่งึดหลายจนว่าคนลุกเนี่ย
โทได้เบิดตะเวนได้มาเบิ่งน้องพอดีล่ะมื้อนี้เนาะ
เอาจงสำเร็จสำเร็จสำเร็จได้ยินแต่เขาว่ามันบ่
ได้ยินแต่เขาว่า
ร้องเบิ่งกันนะเมื่อกี้
เบิ่งในโทรศัพท์อันนี้ได้ยินแต่เขาว่า
7 ประจันบาน2 4 6 7เอาวันนี้ครบ
เขาเว้าบ่
ครับ
ก็เลยว่าอุ๋งอิ๋งคันแม่มีบุญเดี๋ยวพ่อหนูอีหลีน่ะสามมื้อนี่แม่บ่ขอหลายให้แม่ขายได้มื้อละ3,000เด้อลูกเออมื้อแรกได้5,000มื้อสองได้4,900มื้อนี้อันเป็นตาขายบ่ได้ก็ได้พอนน
ครับ
แล้วก็หมดตั้งแต่บ่ายสองจากลูกค้าเคยต่ออันบักพร้าวมันแพงเนาะขายหน่วยละ40 บาทเขาก็ต่อต่อมื้อนี้บ่ต่อซื้อเท่าใดเท่าใดก็ค้นไปเบิด
ซุกไว้
จนว่าได้ซุกไว้ให้น้อง
เอามาฝากน้องอยู่น้องมือ
เอามาฝากน้องอยู่จ้ะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับเอา
ตามอยู่จ้ะ
ดีไปหนาอยู่ดีมีแฮงเฮงๆปังๆครับ ครับ
แค่นี้เห็นซ้ำนี่ก็มีแห้งแล้วจ้ะ
ครับ
จับมือยังจับมือยัง
เขาแน่
โอ้หลุดยากหลุดยาก
วันนี้มาครบทีม
นี่7 คน
ครับผม
เมื่อวานมา6 คน
วันตายไปคน
วันนี้เลยเอามาแทน
เอาพี่น้องมันขอถ่ายรูปกับพี่แองจี้นี่สำเร็จสำเร็จไปหนาเด้อค่ะเพิ่นคอยขายได้มือละ3,000เพิ่นขายได้5,000มื้อนี้มาเบิ่งน้อง
มาขายแค่สอน
ขายเบิดตั้งแต่บ่ายสองพี่น้อง ดีใจน้ำเพิ่น
ที่เขาเลยบอก
บรรยากาศนะคะอีหลาอยู่หม่องร้านจอดรถนะคะหอแต่ว่าหอจอดถึงพ่อแม่แม่ FC แม่สุดยอดอีหลีนี่นะคะมายืนขอถ่ายรูปบรรยากาศทั้งยูทูบเบอร์ทั้งพ่อแม่แม่ FC นะคะ
ยอด
วันนี้อีหลาเป็นตาหักเป็นตาแพงได้เหมือนนี้ใส่ชุดบานแหววคือหนูเห็นมาติพ่อ
หนูอินก็ต้องผมสั่น
โอ้
น่ารัก โอ้ยน่ารัก
อืมเอ๊ะพี่น้องนี่นี่นี่บรรยากาศคุณยูทูบเบอร์
เรียบร้อยค่ะ
เออผมเคยเห็นใส่ชุดตรงนี้
มาแล้วช่องพี่เพชรพลอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้รองเท้ามาแต่ว่าเพิ่นหาชุดใส่บ่ได้
ซื้อชุดมาได้รองเท้า
เอาแม่บีคือหัวจังสั้น
เลย
ไม่รักเหรอ
มาจากเกาหลีพุ่นใส่บ่ได้
เพิ่งจะใส่ได้กันว่า
กับมื้อนั้นหยิบรองเท้ามาเด้หาชุดใส่น้ำบ่ได้
อย่ามาเด้อชุดห่อสวรรค์เด้อนี่
ผู้อนุบาลเนี่ยเนาะ
ครูอนุบาลหนึ่งมาสั่นพี่น้อง
คืออยู่ได้อยู่คู่
ผู้หญิงกับผู้หมอนเตี่ย
คุณครู
คุณครู
หมอน
ผู้หญิงกับผู้หมอน
ผู้หญิงคืออะไรคือครูอนุบาลอยู่
ใส่ชุดนี้ไปเล่นคูบเด็กน้อยมาเต้น
เออแอน
ถ้าเด็กน้อยไปเล่นสนามเด็กเล่นมาเต้นเนี่ย
คุณครูแล้วว่าเนี่ย
แม่ใช่ลูก กลับแล้วลูก แม่กลับแล้วให้แม่ไปดีๆได้ลูก
คือให้นะ มันย้อนแสง
จะไปกลางโต๊ะยัง
มันย้อนแสง
ยอดอยู่ยอดเสียง
ไปถึงแอดมิน
จับมือหน่อยได้ไหมครับ
หมายถึง
นี่ได้กล้องเจ้าอยู่สิ
นครสวรรค์
หนึ่งสองสาม
ที่แต่คนมางาม แดงงาม
ครับ ครับ
อะไร น้ำไม่ไหลจริงเหรอ
โอ้โหนี่เพิ่งมาถึงครับ
ก็ปวดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
เมื่อคืนก็กว่าจะกลับตี 2ถึงห้องมาตี 4อาบน้ำนอนโอ้โห
โบกับพ่อโบแม่ปุ่นอ่ะโบพ่อเอาเซ็ตเด้ สวยไหม
ชุดแมทนะ แมทชุดวันนี้น่ารักมากพี่น้อง
ก็จะมา วันนี้เริ่ม
พี่น้องฝากแชร์ออกไปหลายๆช่องเลยเด้อค่ะ ฝากช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก็นะคะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ